คนตายแล้วไปเกิดเป็นวัว เพราะติดหนี้เพียงห้าบาท โดยท่านเจ้าคุณโชดก วัดมหาธาตุ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น มีแม่วัวตัวหนึ่งชื่อนางเขียว มีลูกติดหนึ่งตัว นางเขียวชาติก่อนมีลูกชาย และลูกสะใภ้ที่ดี เมื่อเกิดเป็นแม่วัว ก็ยังระลึกชาติเก่าได้ แต่พูดไม่ได้ ฟังภาษาคนออก จิตที่ระลึกชาติเก่าได้ ได้ไปเข้าฝันลูกสะใภ้เมียของลูกชาย ครั้งเป็นคนว่า แม่มาเกิดแล้ว แต่เกิดเป็นวัว ชื่อนางเขียว เพราะแม่เป็นหนี้เขาห้าบาท บอกชื่อเจ้าหนี้ ยังไม่ได้ใช้หนี้เขา พอแม่ตายก็มาเกิดเป็นวัวใช้แรงแทนหนี้เขา ขอให้ลูกนำเงินไปใช้หนี้แทนแม่ด้วย ลูกสะใภ้ไม่กล้าบอกความฝันแก่สามี ต่อมาจิตของนางเขียว ไปเข้าฝันลูกสะใภ้อย่างนั้นอีก ลูกสะใภ้ก็ไม่กล้าบอกกับสามีอีก จากนั้นอีกสองอาทิตย์ จิตนางเขียวไปเข้าฝันลูกชาย บอกข้อความอย่างเดียวกันกับที่บอกลูกสะใภ้ พอตื่นเช้า ลูกชายเล่าความฝันให้ภรรยาฟัง ภรรยาพูดว่า นางเขียวนั้นแม่ของเราแน่ สามีถามว่า เธอรู้ได้อย่างไร ภรรยาตอบว่า นางเขียวมาเข้าฝันฉันอย่างนั้นสองครั้งแล้ว สามีตอบว่า ทำไมไม่บอกฉัน ภรรยาตอบว่า ฉันกลัวพี่จะโกรธ หาว่าแม่พี่ไปเกิดเป็นวัวเป็นควาย เราควรนำเงินไปใช้หนี้แทนแม่ห้าบาท และเงินอีกหนึ่งพันบาท ไปซื้อแม่มาเลี้ยง ให้แม่ของเรามีความสุข สามีพอใจ จึงนำเงินไปบ้านเจ้าหนี้ พอดีกับป้าที่เป็นเจ้าหนี้ของแม่ ถามได้ความว่า แม่เขาครั้งยังมีชีวิตอยู่ เป็นหนี้ยังไม่ใช้อยู่ห้าบาทจริง ตรงกับความฝัน จึงบอกความประสงค์ จะนำเงินมาใช้หนี้แทนแม่ห้าบาท ป้าเจ้าหนี้บอกว่า ป้าไม่เอาดอก เพราะอธิษฐานยกหนี้ให้แล้ว เมื่อเผาศพแม่แก ป้าเจ้าหนี้ย้อนถามว่า แกรู้ได้อย่างไรว่า แม่แกเป็นหนี้ฉันอยู่ห้าบาท เขาตอบว่า วัวของป้าชื่อนางเขียว ไปเข้าฝันเมียฉันสองครั้ง และครั้งที่สามเข้าฝันฉัน บอกว่าแม่มาเกิดเป็นวัวชื่อนางเขียวที่นี่ ขอให้ลูกนำเงินห้าบาทมาใช้หนี้ป้าแทนแม่ด้วย ฉันจึงรู้ว่า แม่ฉันเป็นหนี้ป้าอยู่ห้าบาท วันนี้ฉันนำเงินหนึ่งพันบาทมาขอซื้อแม่วัว แม่ฉันไปเลี้ยงดู ให้มีความสุขด้วย ป้ากรุณาขายให้ฉันเถิด แต่ป้าเจ้าหนี้บอกว่า ป้าไม่กล้าขายแม่ของเองดอก นางเขียวมีลูกติดหนึ่งตัวอยู่ที่ฝูงนู่น เองไปเรียกเอา ถ้ามันตามเองไป ข้าก็ยกให้เลย สองสามีภรรยาไปที่ฝูงวัว ร้องเรียกแม่เขียว นางเขียวได้ยินก็เดินออกมาจากฝูง พร้อมกับลูกแง่งติดตามมาด้วย ที่ตาของนางเขียวมีน้ำไหลออกมาพราก สองสามีภรรยา เดินไปยืนอยู่ข้างๆแล้วก็พากันร้องไห้ แม่วัวชื่อนางเขียวกับลูกแงง วิ่งตามมาที่บ้านด้วย โดยที่ไม่ต้องร้องเรียกอีก สองสามีภรรยาก็พาแม่วัวพร้อมลูกติดไปเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ให้นางเขียวซึ่งเป็นแม่ในร่างวัว มีความสุขตลอดไป สำหรับใครที่ฟังจบแล้ว คุณเชื่อหรือไม่ครับ ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริง ที่คนสามารถตายไปแล้วกลับมาเกิดเป็นวัวเพราะติดหนี้เพียงห้าบาท เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง